สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ มื้อนี้ผมจะ พามาเบิงประลองความเร็วครับ รถไฟฟ้าครับ จักรยานไฟฟ้าทำเองกับสกูตเตอร์ครับ ว่าคันไหนมันจะแล่นไวกว่ากันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ ตัวนี้สกูตเตอร์ครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็ คันนี้ครับ คันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้า แบบไทยผลิตครับเฮ็ดเองครับ ครับ เดี๋ยวผมจะ ครับ ตัวนี้มอเตอร์ครับ ครับ แข่งรถแข่งรถ <laughs> ครับ เอาเตรียมพร้อมเด้อ เปิดสวิตช์อ้าว หนึ่งสองสามไป เอาสกูตเตอร์ไปก่อนเอา โอ้ไทยผลิตคือไปสาใช่เนาะ ไทยผลิตนำบ่ทันเลยสกูตเตอร์ไปเร็วเกิน หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด ถ่ายไม่เบิ้งถ่ายไม่เบิ้ง มาถ่ายข้างหน้าดิอ่ะเออ เอาครับ ตอนนี้กำลังแข่งกันกลับครับ แข่งกันกลับมาเบิ่งว่าคันไหนมันจะแรงกว่ากัน อ้าวสกูตเตอร์ โอ้สกูตเตอร์ไวขนาดเลย ไทยผลิตนำบ่ทันเลย มามาเอามาจอด อ้าวครับ ไทยผลิต มื้อนี้ แล่นสู่สกูตเตอร์ล้อน้อยบ่ได้ครับ เอาครับ มื้อนี้ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ